ไก่ได้เลย สบายดีปะลุง อ้าว หญ้ายังเต็มรถอยู่ งัวกูละกินจนสิหมดแหละ ไผ ไผ ดอนได้แน่
เลาะข้างทั้งนั้นแล้วลงเลย ข้าง
ข้างทางลงกันเถียงเกียร์บ้านนะ
เออ แต่ข้าง
ฝนเซาซะก่อน ห้องมือเฮาไปมันกำลังออกเด้
พัด แม่เราไปเอาเห็ดเผาะ
เดี๋ยวนี้นะ <laughs> อย่าว่าอีด้า มึงเห็นยังนะคันน้อง ขนาดมึงสิไปเบิ่งกะ งงเงิงงงเงิง อย่ามันคือเห็น เบิดแล้วบ่เนาะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อน พ่อไก่ทองได้เห็ดมาหาบหนึ่งพี่น้อง จะแม่นมาน ไปเอาเจาะให้มันลอย <coughs> ได้หมอนี่เว้ย ไห้นำก้น เฮ้ย เฮาตีงคิงอะ โอ้ย มันมั่งคือยังอยากไปนำ ย่างใกล้ๆ ควายเด้อ ย่างใกล้ๆ ควาย ป้าหมากกระถิน โอ้ หน่อไม้ หน่อไม้ไล่ นี่กองพร แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่า กินข้าวกันยังแม่เฒ่า <laughs> แม่เฒ่า แม่เฒ่า แม่เฒ่าทั้งหน้าตอบเลยพี่น้อง แกงเห็ดว่าซั่น <laughs> กินข้าวกันยังแม่เฒ่า แกงเห็ด แม่นนั่นแหละเนาะเฮ้ย
น้องแคท
โทรหาพี่น้องเอ้ย พ่อไก่ทองได้เห็ดหาบหนึ่งมา มาใส่เฮ้ย นี่ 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 ขาวๆ นี่แม่นบ่เฮ้ย
สากมันปีแล้วนี่ อันเอ้ย
นี่ นั่น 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 นั่น
สากมันปีแล้ว ไผก็บ่ได้หาเนาะ ไผก็บ่เจ้าก็มันออก
บ่แม่นเฮ้ย
ปีนี้เพิ่นพอไอ้ก้อนมาเก็บ
นั่น นั่น ในตีนมึงนั่น หัวโปรตีนนั่น เออ อุ้ย พี่น้อง
พ่อน้องเทนว่าผมไม้ไว้แล้ว
นี่นะ เฮ้ย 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 นี่ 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 เฮ้ย นี่ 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 นี่
หน้าเหล่าหน้าผัดบ่ออกได้ปีนี้
เนาะเฮ้ย ปีแล้วนี่ออกลายเนาะ เออ นี่เด้ นี่อันหนึ่งนี่
โอ้
คือบ่เอาเนี่ยมาจิ้มเลย
โอ้ ของหากระย่าง
นี่เฮ้ย นี่
ทาง
นี่
มาเก็บผักติ้ว แม่ปลาไก่ว่า ก็ถามมึงพ่อปลาไก่ก่อน
เดี๋ยวจังขึ้นกลับไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย เจตวนก็ว่าสิมาเอาเห็ดเมือป่นว่าซั่น
สิแกง แม่ปลาไก่ว่าสิแกง พอได้สดน้ำสดใน
มึงดูหายน้ำก้นนะ
กูย่างไปเบิ่งผักติ้วกันเด้อว่านี่น่ะนี่
ใช่เฮ้ย นั่นนะเฮ้ย ตัวหนึ่ง พี่น้องเบิ่งนี่ เห็ดนะ มันสิลายเฮ้ยแต่ว่าดินถมมาตอนนี้นะเนาะ <laughs> นี่ผู้นี่ก็แม่นนี่ ดินถมมัน
ก็ว่าอยู่
อืม
เห็ด
มึงเบิ่งดูลอย เฮาขี่รถผ่านน่ะอีดามึงไปเฮ็ดหยัง
จะย่างว่ามาเก็บเห็ด
เอาก้างเอาจอกนี่ละไปตากพ้นน่ะ ก้างให้แม่นี่
ผู้มาแล้วผู้ไปแม่ลอยประหลัดเอาแม่
หัวของแน่พ่อ
ประหลัดเอาแม่ใกล้ครัวนะไปแม่
พ่อมาพี่
ครัวเถิกนะหันไหน
โอ้หายสะอื้อสะอื่น
อ้าวออกมาเมื่อวาน
เพิ่นเมื่อบูชากันไม่ใหญ่เพิ่น เธอเมื่อยแล้วเนาะ
เมื่อยเลยอยากนอนแห้งคือ
อ่องไหนขาหัก
ดำอองไหนคะฮักน้องโอ้ยอันว่ามาเก็บผักติ้วผักติ้วมีกุ๊กหนึ่งนะนี่ มาหมุนผักติ้วหมดแดงกัดโ
โอ้
แล้วก็ ย่างออกมาซื้อผักย่างออกมามาล้างตีน
อืม อืม อืม
ก็มาเลี้ยวเห็นเห็ด น้ำแปรน้ำหั่นแหละ
จะใส่ไหนเฮ้ย
อ่ะหิมาลูกมา
เบิ่งถั่วและเบิ่งถั่วและ
โอ้ยจะขี่ถั่วไปจังน้องห้องแนว คนอัน
เบิ่งไหน กลัวมันมีเบิดกลัวนะเฮ้ยเนาะ นี่นะนี่ข้างหน้าเลยเฮ้ยตัวนี้
อ่ะหิมาลูกหลามา
กลัวมันมีเบิดแทน
แม่เก็บเห็ด
ดำมาทำอะไร
แม่เก็บเห็ด
ที่ไม่ใหญ่
โอ้ให้ยังเกาะ ให้มันได้ยังขึ้นมานะให้นะ
ให้อีหยังอยากมาก็มาโดนแหละใหญ่พอแห้งเลย
โอ้ย
แม่ดูใหญ่
เก็บเห็ดอยู่นี่แหละ
แค่ดูใหญ่
นี่แหละนี่เก็บอยู่นี่แหละนี่เห็ดนะ
น่ะเฮ้ยพี่น้อง
แลนเดอร์อย่าแลนเดอร์โต๊ะเห็นไหม
นั่นละตกได้ลูกน้ำเลิกได้
พลาดพลาด
อุ้ย เอ็ดกี่ว่าจ้า เล่ยับ
นาน
อ้าว
แกงทีพยังบ้านนี่
มันเอา
มันบ่ได้เน่า
กลัวที่บ่ใหายใครเห็นแล้ว
โอ้ย
นี่นะเนี่ยมึงดูในสระเก่ามัน
ป้าสากมันนะพี่น้องมันไง
แม่เอาแม่
เขาเห็ดยังสะนี่เลย
โอ้ยก็เคยละเก็บอยู่ก่อนนี่นะ
เอา
อืม
เช็คเอาแม่
แม่ลงไปเอาแม่
เช็คบงมา
เน่า
มึงอย่าไป
ตกได้ลูกตกได้
ตัวป่วนตัวยุ่งโพโพ เจดำมาหลักเก็บเห็ดพอพี่น้องเดี๋ยวพอแกง มาเก็บผักติ๋วถึงเมื่อแกงกันเห็ดลูกเคยไปหาหั่นแหละก็เลยพ่อเห็ด อยู่ในใกล้ๆเนาะหัวเทียงนั่งนั่นแหละ
ได้อุ้มมาหน่อย
พูน่ะ พอแกง ว่าได้สิแกงใส่กันเลย
เล็กแล้ว
ไม่พอผายพี่น้อง
เจ้าอะไร
บ้า เห็ดไข่ชัว เห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่ พี่น้องเบิ่งซอยแหน่จนสวดซ้ำจูนพูน สองสาม เบิ่งซอยแหน่พี่น้องพ่อไก่ทองหมาน เอาไปมื้อน่ะก็ยังไปข้าวเดียวยังเด่น พอแกงใหญ่เฮ้ยก็มาป่นแล้วก็มาแกงใส่หน่อไม้ ลาลามาล้างเห็ดพี่ซอยเอ้ยพี่ ป้า
มันเฒ่าแล้วบ่จัก
เห็ดไข่ได้จองนี่นะมึงดมมึงแม่
เฮ็ดไข่บ่อัน พ่อน้องเพ่นมาถ่วง
เห็ดไข่
ถ้าใครเอาหมดแล้ว ผมไปเห็นแต่เขาเขี่ยเต็มเลย
<laughs> เพิ่นก็ไป
ที่ไหนได้มาไข่นี่เอง
มานำกันนี่แหละถามว่าได้บ่โอ้ยถ้าใครเอาหมดก่อน
ของมือเขาไปมือน่ะมันกำลังออกเห็ดนะ
โอ้ยจะแก่จะยังแหละไปเก็บผักแล้วพันย่างออกมาพันเลี้ยวเห็นข้าวอยู่ก็เลย เก็บ
มันก็อ่อนอยู่เบิ่งดอกมันก็หู นะเห็ดเพาะก็ได้ เอาตังใช้ลูกตังนะ มีตังบ่ ไปเอามานั่งได้ไหม
เนาะนางจังนี่เห็นกันไหน
นี่เห็ดอันนี้ก็ป่นแซ่บนี่หอม
เฮ็ดหยัง
เห็ดข่าเตี้ย
เฮ็ดค่ะ
เห็ดข่าเตี้ย ป่นแซ่บมันหอม
แม่เอาแค่
พอน้องเพ่นว่า
มึงรู้มานั่งล่างตากคนบ้านี่
ผมไม้ไว้หมดแล้วมาเอาหมดเลย
<laughs>
ป่ามาเก็บผักติ้วว่าบ่ได้ตั้งมาหาเห็ดเลย
แต่เฮ็ดมันยังให้ป้าเห็นบ่
ไปเก็บผักติ้วแล้วพะยางมาล้างตีนหมดเลย
ผัด สินกับโน่น่ะเลาะอยู่เช้าแลงเช้าแลงเขาบ่เห็นเนาะ โอ้ยแล้วกัน
เฮ็ดขาย
อีตวนสิมาตอนใดนี่ กูว่าพ้นเช้าละมาเด้อสิพาไปหาว่ะ
เฮ็ดการเลือกไว้
เออเฮ็ดข่าน่ะก็จีป่น
เลือกไว้สิ งานได้แล้ว
นี่แต่พอดีเป็นดอกแบบเป็นสาวแก่นะพี่น้องมันบานเบิดละเฮ็ดนี่
เถาก็เลยพอบ่ทำว่ะพอบ่ทำมันบ่ได้เขี่ยมันหามันเห็นแหละมันเอาบ่เห็นแหละก็แล้ว
มันเฒ่าเบิด โอ้ยนี่เฮ็ดอันนี้นะแซ่บเฮ็ดนั่นแหละเนี่ยแซ่บจากซ้ำเฮ็ดก่อพุ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่
เออ พอบ่ทำมันบ่ได้เขี่ยมันว่ะเห็นแหละเอา
เออพ้นเศร้านี่แหละสิไปกับพ่องหำ
มือนี่นะว่าช้า หางบ่แห้ง
บ่แห้งเลยนะพี่น้องเอ้ยลิ้นอยู่เนี่ยนี่
พอบักไก่ว่ากินข้าวแล้วสิไปเลาะอีกอยู่
อ้าว
เลาะท่านได้ถั่ว
อ้าว แถวเรื่องอ่ะนะมาจับมาใคร แถวได้สินะ
ข้าวแล้วก็ไปแล้วว่าหนาจอนติ
ใส่
ว่าหนาจอนติ
ผู้อ้อมหัวตัวนั้นน่ะ
ก็ไปนะ
เออ
แต่ยามันเหาะเหาะกูเอา คุณเคยหลายนะ
เราไปแล้วเราบ่ได้เราบ่ไปอีกดอกแม่ เราไปมาแล้ว
จากบ่ได้ส่งกระตา มีแต่ว่าตะไคร้เก็บหมดเลย
จังว่าฮอดป่าหน่อไม้นั่น
ฮอดป่าหน่อไม้พวกนั้นนะ
เดียวนี่นะ
ลงไปแล้วลงไปแล้วเห็นแต่หมองก็เอา
ตัวนี้เฮ็ดหน้ามองบ่ดำเนาะ เฮ็ดหน้าแหล่ตัวนี้แล้วก็เฮ็ดหน้ามองนี่
เฮ็ดกับแป้ง เฮ็ดกับแป้ง
มันออกเขียวๆกะว่าเฮ็ดไข่ก็บ่แม่น น่ะมันบ่ได้หอมคือเฮ็ดไข่นี่คันดอกนี่แบบเจิงเลยน่ะกินเฮ็ดไข่นี่ เออเฮ็ดเป็นสาวใหญ่แล้วเฮ็ดนะพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยนะหัวพูนพญาเดชนั่นเด้เฮ้ย
โอ้ยอย่ากะสิขาวเอ้ย เละตุ่มเปะขนาดนั้น
เฮ็ดไข่ออกใช่ได้
เออออกนะแคมกองพรอีพอนะ
ตะกี้อันว่าหัวเดียวหัวโดหัวเดียวพญา
พัดตั้งแต่เขาเอาเวียงไปพังน่ะเฮ้ยกูบ่กล้าสิเข้าไปเลยพังทางเขาเฮือนอีพอค่ะ
บ่กินนะ
กินไม่ใส่มันออกแล้วเฮ็ด
พังทางเขาเฮือนอีพอกับเฮือนเอาแอกับเฮือนพอสว่าเฮียงกันกับพอเอาพี่น้อง
อัน บ่หัวพูดมันก็เลื่อยลงไป
พอบังคับว่าบ่มีพอบังคับไปสำรวจมาแล้ว
อันตะกี้น่ะกันว่าพื้นยามเฮ็ดละโง่ออกน่ะพญาอานะเรามาเงี่ยงเทื่อละกะตา
อืม
เรื่องตัวทางนอกนี่นะ
อืม
บ่เขาเผาหยังคนอุปนะพี่พิจาว่านี่
จากเห็นอยู่ได้ควันอึมๆขึ้น
เขาเผางัว
ได้ยินแต่พอบังแขกว่าเขาเผายังไฟตาย
เห็นอยู่มันควันขึ้น
เขาเผางัว
ท่านบ่งัวกับควายละไป
อย่าไปใกล้
อันนี้สิไว้ป่นบ่นี่นะ
ล่างวัดอีแม่วัดจี้ป่นบ่ขาพอปลาไก่มาซะก่อนเผื่อมันได้
อ้าวอันนี้เอามารอบจะได้นี่นะ
รอบมื้อเช้านี่แหละไปบ่ได้ซื้อกระตาแล้วมา
เออโอ้ไปเฮ็ดหาเฮ็ดสองรอบพี่น้องเอ้ยได้สองตา รอบละตา
บ่ได้ซื้อกระตาแล้วโง่มาเอากระตา
อืม
แต่ทุกอย่างจ้ะ
โอ้ยฝนตก
เฮ็ดออก
ฝนตกแง่ๆแล้วลูกนะก็เฮ้ยไปหาเฮ็ด
สัมพ่อจังว่ามันฮ้อนเนาะ เมื่อวานนี่นะเอ้าเอ้า
มาแกงแน่ว่ะ
กินแกงหน่อไม้อยู่นะเอ้าเอ้า
เอากะเฮ็ดกินแกงเฮ็ดโก
เออแม่ใหญ่อีเนยมาขายให้ ขายให้เขาอยู่ว่านั่นสองมื้อแล้วมื้อละ100 บาท
ลายเต๋อบ่ละอันนี้
ทงยาง8 คูณ 16เกือบเต็ม8 คูณ 16ทงยาง
มันมีแต่ดอกนั่นนี่วะ
ดอก ดอกนั่นนี่ดอกบานปนกัน
มันก็แตกแล้วเนาะดอกบาน
เออปนกัน
มาต้มกบไปเด่น
เป็นอีก
ชูบ้านกินข้าวเช้าซะบ่
บ่แล้วงัวก็ยังอยู่คอกผู้
กูกินซุปหน่อไม้กับทอดน่องไก่กูก็ได้น่องไก่เหลือตั้งแต่มื้อนะ
อย่าว่าอะไรเฮ้ย <coughs> มื้อเช้านี่นะ
ขาพอปกไก่มาบ่มาจะเถื่อเฮาจะไปต้มกบ
ลูก ลูกก็ลูกที่สวยๆแน่เนาะมื้อเช้านี่ ลูกมาประทานผันมาดำปิ้วปิ้ว อันทานสอบเดียวน่ะหลายแบบเอาขึ้นไปขู่หนึ่งนี่ดังนี่โอ้ย
โอ้
สอบเดียวของลายแบบบ่
อืม
เออ อีส่วนยังว่าสามจำเอาให้นะ ดำดังเสือน่ะก็ดำ
กูกินยาเมื่อคืนนี่อาการกำเริบเหลือยาสุดหนึ่งนะพลาดแล้วอีกรับค่ะก็ยังว่าสิลุกมาเบิ่งแสงกระสือเขาบ่ได้ลุกซ้ำ
มาจะเบิ่งแข้งกระซีกระซีแล้วเบิ่งตะข่าว เบิ่ง
ข่าวกะโอ้ย
เบิ่งก็ไล่กะ
สงสารเขามึงไปไล่กันได้
สงสารเขาเจ้าคิดน้ำน้องผู้อยู่พวกกับป้าน่ะโอ้ยปวดหัวเอาไปนอนนะกูอ่ะ
ปวดหัวซ้ำคิดน้ำผู้อยู่
มันเป็นพื้นที่สีแดงแล้วกันถลัก
พูด เออ
เป็นพื้นที่สีแดงเบิดเดียวนี่นะ
เฮ้ย
มันรุนแรง
ครอบครัวเดียวสี่คนน่ะที่แต่ครอบครัวน่ะสาม และหลานคนข้างบ้านน่ะผู้หนึ่ง
<coughs>
เดี๋ยวว่าคือมึงนี่ไปหาเอาลูกนี่ก็พาก็มาให้เต้นน่ะเด้อเฮ้ยเพราะว่า
เออ แล้วก็บาปโอ้ย ได้แต่สงสารพี่น้องได้แต่ส่งกำลังใจสวย
แต่สงสารพระเจ้า
ไม่ได้สนะ
ก็ทหารผู้ตายนี่ก็ผู้หนึ่งนะกำลังจะแต่งงาน
โอ้ย
เอ้าโกงใช่ปะ มึงจะเอาเขามาอีกที่อีเอ็น
เฮ้ยกินเขา
พ้นได้พี่น้องตอนนี้ได้แง่แง่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
คนกะตรงนี้บอกพ่อแห้งนี่
บ่พอแห้งกระสุ่มย้อนอยู่ดอกมึงเอ้ยคันแข็งไปหึง
ซุ่มอยู่หันแหล้วหากว่าพื้นหากว่าพ่อแห้งวะไปใส่กับพอดีเนี้ย
พอดียาก กินแกงเห็ดนำกันพี่น้องรอบเช้า อยู่เที่ยงนาเจดำ งามมาลีเฮ้ยเฮ็ดสีเห็ดหั้นนะ
เฮ็ดข้าวแป้งอันนี้
เห็ดหน้าแหล่บ้านเฮาเอิ้น
อันนี้นะเฮ็ดนาแหล่นะเฮ็ดข้าวแป้ง
ดากนี่เนี่ยหนามันแหละ
อ้าวก็เบิ่งในตีน่ะ